พวกคุณจะมีผลงานร่วมกันเป็นหนังแต่ว่าพูดไม่ได้ใช่ไหม
คือความจริงก็เขาคงอาจจะอยากให้พูดหรือเปล่าแต่ว่ามันยังไม่เริ่มโปรโมทไง
เขาอาจจะ
ก็เลยยังพูดไม่ได้
จริงเดี๋ยวก็พูดไปเลย
เห็นประมาณปีหน้าปะไม่ก็พูดไปแล้วคนในนี้ก็ห้ามไปพูดบอกใคร
แล้วแต่อาจารย์เลย โอ้
ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วพูดไปทำไม
จริงก็บางทีก็บอกไปได้เลยปะ
น่าจะบอกได้นะ
บอกไปเลยแล้วก็ได้เพราะว่าเขามาขอคิวโปรโมทอยู่
เอาคร่าวๆแล้ว อ๋อเหรอขอคิวโปรโมทอยู่ก็เลยบอกให้คิวก็นี่ไงไปโปรโมทมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยชอบ
ว่างเลยมึงว่างไปแดกเหล้าเลย
ไอ้เหี้ย
ว่างไปดูแผงพระอะไรเงี้ย
หาย แม่งหายไปหนึ่งคิวอ่ะ
เออฉลาดฉลาดโอเค
อ้าวแจ๋วว่ะ
โอเคพูดเลยละเฮ้ยแต่ชื่อเรื่องมัน
โอ้โห
ยังไม่ชัวร์ชื่อยัง
พูด ยังไม่ชัวร์ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องยังไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์ชื่อยังไม่ชัวร์
เอางี้ครับเล่นเป็นพระครับ
โอ้โหแล้ววันนี้เสื่อมเสียไปหมดเลย
ปีที่แล้วอ่ะเฟยหัวโล้นผมหัวโล้นไปถ่ายหนังด้วยกัน
อืม เออ เออ
ปลายปีที่แล้ว
พูดง่ายๆคือเขาเล่นเป็นพระไทยครับ
และคุณเป็นพระญี่ปุ่น
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยมั่วถูก
ผมเล่นเป็นคนญี่ปุ่นที่เป็นพระ
เฮ้ย อย่างนี้คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ดิ
พูด โอ้โห
ให้
เจ้าของภาษาแยกไม่ออก
เฮ้ยคุณพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นเหรอ
ให้
ไหนลองสักประโยค
ให้ เฮ้ยเมื่อกี้ใครรู้เมื่อกี้ใครรู้เมื่อกี้ได้ยิน
เดี๋ยวคุณพูดได้แต่คำว่าให้เหรอ
ให้
ขอสัก500
ให้
เดี๋ยวก่อนคือตั้งแต่ตอนนี้เราสามารถให้เฟยพูดภาษาไทยเป็นสำเนียงญี่ปุ่นได้
เฮ้ยอ๋อ
พูดเหมือนคนญี่ปุ่นพูดเลยนะครับ
น่าใช่
สักประโยคหนึ่งแล้วกันนะนกนางนวลนอนแน่นิ่งในหนองน้ำ
นกนางนวลนอนนั่นนี่นั่นนอนนัก
เชี่ยเป็นหนังตลก
ちょっと入った。
เฮ้ย
それちょっと待って。
คุณพูดเก่งมากเลย
あ、不过不做但你弄了。
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอร่อยเท่าไหร่
อันนี้เป็นจะว่ามีส้มเต็นติดก่อนหรือเปล่า
โอ้ยคนจะติดตัว ก็เป็นภาพยนตร์
ใช่ครับ
ที่จะได้ดูกัน
ใช่ครับ
เร็วๆนี้
ยังไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่ครับแต่ก็น่าจะตลกดีครับ
ใช่
เดี๋ยวอย่างนี้ไหมคุณทำเหมือนคุณพูดโปรโมทอะแล้วไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วพอข้อมูลมาได้เดี๋ยวผมพากย์เสียงไว้ให้
แล้วคุณจะลงแปะเป็นพินในโพสต์คุณเลยปะล่ะ
ได้โถจะไม่ยาก
พินในกตัญญู Channel ปะล่ะ
ได้
แล้วก็พูดอีก
แจ๋วมากเลยครับผม เรื่องราวน่าสนใจมากเป็นอีกภาพยนตร์ไทยที่น่าจับตามองมากที่สุดในพศนี้นะครับ
นะครับ
เรื่องอะไรนะครับ
ครับผม
อ่ะ ไหนๆภาพยนตร์คุณแล้วโปรโมทเพลงคนดีกว่า
ครับ เฮ้ย
เสี่ยเลี้ยงผ่านมาแล้วพักหนึ่งเป็นไงโอเคไหม
โอ้ย
ไอ้นี่มีส่วนด้วยไอ้นี่มีส่วนด้วย
อะไรที่มีส่วนด้วยเหรอ
ครับ
ผมแม่งคือเขาเล่นให้ผมฟังที่ญี่ปุ่นแล้วนั่ง
อ๋อคุณเล่นเสี่ยเลี้ยงให้ฟังที่ญี่ปุ่น
ผมเล่น10 เพลงผมเล่นฟัง10เพลง
ไปนั่งผมก็ไปนั่งดื่มอยู่ในห้องเขาอ่ะเขาก็นั่งเล่นกีตาร์เล่นให้ผมฟังทั้งอัลบั้มอ่ะเล่นให้
เพลงเขา
10 เพลง10 เพลง
ฟังทั้งอัลบั้ม แล้วผมก็จิ้มมาประมาณ
เชี่ย
2-3 เพลงว่าแบบผมว่า3เพลงเนี้ย แม่งดังสัตว์
เปรี้ยงแน่
แม่งมาสัตว์
ไอ้เหี้ย
เพลงแรกผมจิ้ม
เพลงอะไร
อยากเป็นเสีย แล้วผมแม่งบอกพี่เป้เชื่อผมดิตอนอิงปล่อยเพลงแรกผมจะบอกว่าดังเลย
เออ
ทำไมพี่ผมฟังมันจะไม่ดัง
แล้วคุณบอกเขาไปว่าอะไร
ตอนนี้ยังไม่ถึง50,000 วิวเลย
ช่วยไปปั้นยอดเสียเลี้ยงเขาหน่อย ก็
ไปลองฟังกันดู
แล้วผมแชร์ยับเลยนะโอ้ผมรู้สึกผิด
เออ
ผม
เดี๋ยว
แม่งเฮียอะไรที่เขาลงอ่ะคีย์ artwork ที่แหละผมแชร์
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณบอกว่ามี3เพลงที่คุณเลือกไงอีก2เพลงมายังปล่อยยัง
อ่ะเอางี้
เอางี้
หลังจากที่เฟยจิ้มเสียเลี้ยงใช่ป่ะแล้วมันไม่มาซึ่งผมก็เข้าใจนะม
เออ มันก็เป็นไปได้
ันเพลงมัน ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ว่าน้องหรอกแต่เพลงต่อไปกูไม่เลือกที่มันเลือกละ
เฮ้ยไม่แน่แต่อีกสองเพลงแม่ง work จริง
อ่ถือว่า
อีก2 เพลงนั้นคือเพลงอะไรบอกได้ป่ะหรือว่ายังบอกไม่ได้
ยัง
ยังบอกไม่ได้แต่ว่า
เอาแบบ bye bye ไปก่อนป่ะเดี๋ยวมันลงเสียง
เลือกเพลงที่มันแต่ว่าเลือกเพลงที่มันไม่เลือกจริงเพลงต่อไปอ่ะไม่เกี่ยวเป็นผมชอบเอง
อ่า
แล้วจะคิดถึงกู
ไม่ได้คิดถึงกูเลยเอาคุณพูดถึงเพลงต่อไปอะไรดีกว่าไหนๆอ่ะ
เพลงต่อไป นี่อันนี้ on air ประมาณวันที่เท่าไหร่ เดือน8อุ้ยเดือน8เนี่ยโอ้โหแสดงว่าคุณฮอตมากมีคนมาต่อคิว
อืม
คิวยาว
ออกเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
เลดี้ปางมีใครอีก
เอ่อ ใครบ้างนะ
อุ้ยถ้านี้ออกเดือน8ไม่ดีไม่ดีหนังกูออกแล้วนะ ถ้าวันอาทิตย์เดียวออกทำไงอะไรอย่างเงี้ย
โหผลงานที่ผ่านมาก็น่าสนใจมากนะครับ
โอเค
ถือว่า
ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี
ได้เรียนรู้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ก็ถือว่าแฟนๆตอบรับดีนะครับก็123 ล้านเนาะที่
โห
ได้ไปในโรง
อันนี้แค่ในประเทศนะเห็นว่าไปฉายที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้ทั่วโลกละ
โอเค แล้วช่วงเดือน8มีอะไรออกบ้างอะ
เพลงครับ
ผมออกเดือน 7ครับเพลงชื่อเพลงว่าแฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้ครับ
นี
เพลง่นี้เพลงแรกที่เล่นแล้วมันบอกว่าเร็วไปอ่ะไม่ชอบฟังไม่ทัน
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับอะไรนะเพลง
แฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้
แฟนใหม่แต่ใช้ไม่ได้นะครับออกมาแล้ว1 เดือนนะครับช่วงนี้ก็ดูกันต่อได้
ออกไปแล้วหนึ่งเดือน
คนมาเดือน7เนี่ยมาเดือน
ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
7อะไรนะ
ยอดวิวเท่าไหร่
ว่าหู200,000 กว่าแล้ว
หุยน้อยจังอ่ะ มึงไม่อ้ามือไปได้หมดเลยเป้เมื่อกี้กูยัง120 กว่าล้านเลย
พูดไปก่อน2 ล้านวิวแล้ว รวมทั้ง channel
ไม่ถึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ผมขอพูดมันมีเพลงหนึ่งที่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
พูดเลย
MV ของเขาคือผมเป็นโปรดิวเซอร์ให้
เอ้ย
MV เขา
อุ้ยยุคนู้นเลย
อุ้ย
ยุคก่อน
ยุคก่อนเลยแล้วเป็นเพลงที่หลายๆคนชอบครับและเป็นเพลงที่ขึ้นล้านวิวเร็วที่สุดในชีวิตผม
เชี่ยนั่นก็คือเพลง
ชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
เฮ้ยทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ
ชื่อเพลงอะไรนะ
ไม่บอก
เนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะเพลงคุณอ่ะอันนั้นอ่ะเดือน7ใช่ไหมมีเพลงเดือน8ไหม
เพลงที่จะออกเดือน8เหรอ
ใช่
ยังไม่มีครับเดี๋ยวมีป่ะ
เอาเลย ไอ้เหี้ยรายการ
เพลงเดือนแปดน่าจะออกเพลงที่เฟยชอบครับ
อ้าว
เพลงชื่อว่าพาของคุณมาเองครับ
โอ
โอ้
ย
ยอ้าวคุณชอบไหมเพลงนี้คุณพูดถึงเพลงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งหลังจากที่มันเปรี้ยงป้างแล้ว
จำได้ปะวะ
ในเดือน 8
เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเป็น
คือทุกเพลงอะสังเกตดีๆเลยเรื่องทุกเขาแต่งเองทุกเพลงอะ
ไม่แต่คุณเป็นคนฟังทั้งอัลบั้มเลยคุณชอบอัลบั้มเขาแค่ไหน เล่าให้ฟัง
ว่าหลักๆผมชอบอยู่ประมาณ3เพลง
ที่เหลือ
เฉยๆ
ไอ้นี่มันตรงอย่างที่คุณบอกจริงด้วยไอ้นี่มันเป็นคนตรงจริงๆไม่มีอะไรอ้อมค้อมเลย
ไม่ ต้องไปเซ็นเซอร์อะไร ไม่มีสบายอยู่กับ
ไม่ก็ไม่ใช่เหมือนว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าเฉยๆอ่ะ
อยู่กับมันสบายอย่างนี้แหละ
มันยังเป็นกีตาร์แบบเกาๆอยู่เลยถึงว่าจะไม่ได้เข้าห้องอัดยังไม่อะไรเลย
อ๋อแล้วเข้าห้องอัดคุณยังไม่ได้ฟังอันที่มันแบบ mix มาเรียบร้อย
ยังพี่ยัง
แล้ว mix มาเรียบร้อยแตกต่างจากที่
คือตอนที่ผม mix เสร็จแล้วอ่ะพอผม mix เสร็จแล้วผมแทบจะไม่กล้าให้เฟยฟังเว้ยเพราะว่าผมกลัวว่า
มันจะพูดว่า
เดี๋ยวเฮ้ยพี่ทำไมไม่เหมือนที่เคยเล่นวะ
เอ
ทำไม
อ
แต่สุดท้ายก็ให้ฟังในรถก่อนใครอยู่ดี
ได้ครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับติดตามผลงานของเขาได้ในเดือน7เดือน8นะครับ
แล้วของคุณอ่ะอยากรู้คุณมีหนังมีอะไร
แล้ว คุณมีหนังอะไรอีกอื่นๆอีกไหม
จะออก
อุ้ยยังถ่ายช่วงนี้ถ่ายยาวเลยพี่กว่ามันจะแบบกว่ามันจะออนน่าจะปลายปีเลยมั้ง
ก็ติดตามได้ที่เดือน12ทำลายมั่วไปหมดแล้ว
ฝากลูกๆครับถึงตอนนั้นก็ยังไม่ปิดครับ
ไม่เป็น
Katanyu Tonight.